สบายดีเพื่อนพี่น้องเนาะสบายดีบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ วันนี้เราก็อยู่ที่เฮือน เอื่อยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะซึ่งบ่ได้ลงคลิปมาประมาณสามมื้อเลยเนาะ ตอนตอนนี้ก็อยู่เฮือนกันสามคนเนาะเพราะว่า ครูสอนเราเข้าปักสองเนาะ ซึ่งมื้อนี้เราหยิบเองเนาะ ครูบ่อยู่เนาะเรียนเองมื้อนี้โหว่าสิงามส่ำใด โอเคนะมาอยู่กันสามคนแต่ เด็กๆเราอยู่ทางหลังเนาะอยู่นอกพุ พอดีลองคาตังทางคาตังกล่องใหม่เลยเนาะราคาแสนแปดสิบพัน กีบเนาะเป็นเงินบาทก็ประมาณ เท่าไหร่ ห้าร้อยกว่าประมาณนี้เนาะ หรือว่าห้าร้อยเพราะว่าเงินก็ขึ้นเนาะช่วงนี้ โอเคนะครับหน้าตาก็ ซิวคือเก่าเนาะ แล้วก็สิมาบอกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเราเปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเนาะ กะ เปลี่ยนชื่อช่องมาเป็นชื่อของเราผู้เดียวเนาะพ่อพี่น้องเนาะ แต่ว่าอ้ายก็ยังเขานำคือเก่าถ่ายนำคือเก่าแต่ถ้าว่ามานะแต่ว่าส่วนมากมีแต่เฮาเนาะถ่ายแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะจนบางคนก็ว่ามีลูกมีผัวแล้วอีหยังประมาณนี้ที่จริงคือยังเนาะยังบ่มีโสดคือเก่าเนาะ คันผู้บ่าวนี่หยอกไปเรื่อยๆเนาะคันผู้บ่าวนี่แต่คัน มีตัวเป็นตนคือบ่มีเนาะโสด ส่วนค่าตั้งกล้องก็ขอบ ขอบขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นเมตตาให้เงินมาซื้อค่าตั้งกล้องเนาะพี่น้องแล้วก็ ค่ามาเฮียนเพิ่นก็ได้จ่ายซอยเนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ ดีใจแฮงเขาก็ได้แบบ ดีใจหั้นนะแบบว่าก็ มีคนแบบฮักแพงแล้วก็เมตตาแบบอยากช่วยหั้นนะ โอเคเนาะบ่เว้าหลายเนาะเวลามันก็ยืดก็ยาวเฮาก็สิมาตัดสินเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งผลงานมื้อนี้เนาะ นี่ก็ตอนนี้ก็ นั่นเนาะนี่ก็คือ <coughs> ไอ้ยืนยืนยืน นี่ก็คืออัน ลูกของเอื้อยที่เฮามาเฮียนนั่นแหละเนาะลูกคนที่สองของเราชื่อหยังก็ ชื่อเตชิน ผู้บ่าวน้อยเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาตัดสินแล้วเนาะ มาเบิ่งกันว่าสิงามส่ำใดเนาะพื้นที่สี่เนาะที่เฮียนแต่ว่ามื้อนี้คือครูบ่อยู่คือเฮียนเองมื้อนี้ มันสิรอดคลิปก็บ่ได้ค่อยลงมาประมาณอืม สองสามมื้อแล้วเพราะว่าค่ายิบสินเฮียนยิบสินหาก็เฮียนยิบได้ประมาณ สามมื้อเนาะอยู่กันสามคนเดี๋ยวนี้แต่ว่าให้เขาไปซื้อขนมเอาเงินให้ไปซื้อขนมแล้ว โอเคเนาะมาเบิ่งกันเนาะกล้องเขาก็สิแจ้งเนี่ยเนาะเพราะว่ามันถึกแสงมื้อนี้ฝนบ่ตกเด้ นี่เฮาก็หากะขีดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดกีบมันหกกีบนั่นเอง ซึ่งกระแทกตัวนี้ก็ประมาณ อิหยังว่าเขาเอิ้น ครึ่งเซนบ่วะ นี่เนาะอันนี้ก็ออกนิ้วหนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยวเฮาขีดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มาขีดเราก็มาแทกกันนะ ได้บ่ เฮายิบให้เฮาเองเนาะพี่น้องเนาะว่าง่ายๆก็ ยิบใส่ของตัวเองให้มันถนัดก่อนไปยิบของคนอื่น เฮาก็ขีดแบบนี้ก่อนเนาะขีดเป็นปีกสักหน่อยแต่ตัวนี้จะเอาบรรทัดโค้ง นี่คือครูเราสอนมานะ เราบอกให้เอาบรรทัดโค้งเลย จากที่แล้วเนาะเฮาก็ เห็นวางขีดแบบนี้เนาะเฮาก็สิหยิบตามขอบแบบนี้เลย ซึ่งเฮียนเองนะวันนี้ครูบ่อยู่ เราบอกว่ายิ้มงามๆเด้อสิจืออยู่บ่แล้วทดสอบฟังง่ายๆค่ะ แต่ละมื้อยิบก็สิเราก็สิอยู่นี่แล้วก็สิถามเราค่ะถ้าว่าแบบบ่เข้าใจ แต่มื้อนี้เราบ่อยู่ เราก็จัดการเองเลยว่าซั่น เปิดได้ก่อนอันนี้เปิดได้เปิดจักซักก่อน มือใหม่เนาะมือใหม่ เสร็จแล้วเราก็เอามาผูก เราก็หยิบตามขอบที่เราขีดไว้จนครบหกกีบพู้นแหละเนาะ ไปเรื่อยๆ จนเท่าแล้ว หยิบแล้วก็สิประมาณนี้เนาะเราก็สิเอามารีดเนาะรีดกีบมัน กีบขาง คือสิหยิบสีนี้มื้อนี้ ตัดภาพมาก็อยู่ที่หั่นตำเนาะพี่น้องเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนหยังแล้ว ตัดสินก็ยังบ่แล้วเนาะคือยังแต่หัวมันแต่เลยพามันกินตำเนาะซึ่งเราก็อยู่กันสามคนเนาะมีแต่ผู้สาวโสดทั้งนั้นเลยนะคะ ลุกขึ้นมาเอ้ย โสดเบียร์แล้วต้องโสด คนนี้สื่อเออ คนนี้สื่อเป่งเนาะเอ้ยเป่ง คนนั้นสื่ออืม
เอมี่
นี่ก็
เอมี่
ไอ้มี่มี่ มี่หรือยัง
มี่
เอมมี่ นี่เฮากะนั่งอยู่ชิวๆเนาะคือบรรยากาศกับเป็นตา อันนั้นแบบ กะบ่ได้กินหยังหลายเนาะกินตำเบียร์นี่กะเฮาบ่ได้กินเนาะเออเฮากินน้ำเป๊ปซี่ บรรยากาศแดดเนาะแดดอ่อนพุ่นล่ะจังสิเมื่อเพราะว่ามาแวะกินตามร้านแถวๆปากซองนี่แหละร้านอืม ร้านหยังวะ จักร้านอีหยัง ฮะ ชูโมชูโมอีหยังอือ ราคากะโอเคอยู่ ก็บ่โอเคปานใดเนาะ <laughs> ยังบ่ฮู้ว่าจั่งใด รวย รวยแล้วล้านหนึ่ง บรรยากาศรอบๆเนาะ ก็สิประมาณนี้นะมันสิเป็นพื้นที่กว้างๆเลย มากันสามคนเนาะ คือเป็นตาแบบ อืม เหมาะแก่กันแบบคันมาแบบ บ่แดดแบบนี้นะคือสิคักอยู่ โอเค เสียงเพลงก็ย่านมันเข้ากับปานนั้นเนาะก็เลยถ่ายบ่หลายหั้นนะ เสียงเพลงเขานี่ก็จบข่าวเลยเนาะพี่น้องเอ้ย จบกันเลยนะเรา ตัดภาพมากะมาอยู่ว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็เออพื้นที่สองเนาะพื้นที่เมื่อวานนี่กะบ่แล้วเลยเนาะแต่ว่ายังบ่ได้หยิบคอตัวนี้คือแล้วแล้ว เฮาหยิบมื้อนี้เนาะ ยังแต่เล็มหัวมัน ซื้อแต่สินอันนี้เนาะหยิบใส่ตัวเอง ได้หลุดจ่อย ขั้นตอนสุดท้ายคือการหยิบหัวแล้วก็ไปหยิบคอเกาะใส่แล้วก็จบบริบูรณ์ หยิบก็หยิบให้เจ้าของเนาะบ่ได้หยิบให้ไผเฮียนหยิบให้เจ้าของ จบ <laughs> นี่เนาะนี่คือพื้นมื้อนี้เนาะมื้อนี้ เขาหาอยู่เนาะ <laughs> เมื่อวานนี้งม จนอันนั้นเราจึงได้มาเนาะ พื้นวันนี้อันนี้พื้นนี้แต่ยังบ่ได้หยิบคอเกาะเนาะค่ะก็แล้วหัวแล้วก็เลยมาต่อตัวนี้ เมิดไปหลายแล้วเนาะ ในการซื้อสินนี่คือไซส์ของเราเอง โอเคนะแล้วสิหนุ่งให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวไปหยิบเห็ดแล้วก็เห็ดคอเกาะ โอ้พอดีเป๊ะเลยว่ะ นี่ก็คือพื้นที่เท่าไหร่วะ พื้นที่สี่เนาะแม่นบอยแจม
สี่สี่
อันนี้คือพื้นที่หาเนาะพื้นที่สี่อยู่พุ่น แล้วแล้วเนาะก็ประมาณนี้แล้วเอาลำดับตัวนี้สามสิบ สามสิบห้าเนาะ ยิบเองหนุ่งเองจนบ่มีชิหนุ่ง หนุ่งจนบ่ไหวเหรอ
ให้มันเห็นหัวเห็นตีนเด้อค่ะ
พื้นนี้คือสามสิบพันเนาะ ก็สิประมาณนี้
อย่ามาอย่ามาเห็นมาเด้อเสียหาหลายล้าน
โอ้ยเอาบ่หูดอกจะเห็นหยังเอาบ่ได้เว้าเนาะ ก็สิประมาณนี้นะ
บ่แล้วคันเขาเห็นเฮาแล้วเขาอยากเฮาเขาบ่เบิ่งอยากให้เขาเบิ่ง
โอ้ยมันจะเกี่ยวกัน พื้นนี่เป็นพื้นเมื่อวานนี่เนาะติดหนีมาแต่เมื่อวานนี่มันสิลองพื้นให้เบิ่งกัน ลองไปเลยเลย
ถ่ายจักรีวิวจักให้แน่ติโอ้ย
เออ
ก็รีวิวเครื่องรีวิวจัก
นี่ก็คือจักเขาเนาะราคา หนึ่งเอ้ยสิบเอ็ด สิบเอ็ดห้าร้อยก็คือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท พื้นที่สามเมื่อวานนี่เนาะ อ่า
เป็นที่สี่
พื้นที่สี่นั่นแหละว่าพิษ พื้นที่สามมันอยู่เพื่อนแล้ว ซื้อสินนี่ก็เบิดไลท์แสนเติมเลยได้ แสนกว่าแล้วปะจัก
เขียนใส่ดีๆนะ
แสนบาท
แสนกีบ โอเคเลยตัวนี้แม่งพอดีหัดเลย
อืมสีสีสีอืม
เนาะไอ้แจม ตัวนี้เท่าไรวะ
งามบ่
ตัวนี้สีเคินกว่าตัวนั้น
สามสี่ตัวนี้
ตัวนี้สามสี่ตัวนี้ ทำสินุ่งลงวัดกับนุ่งแบบนี้เลย มีพื้นสามพันตัวนั้นพื้นสามสิบ โอเคเนาะคนพี่น้องเนาะอืม แล้วตอนนี้เขาก็จะไปเปลี่ยนแล้วเนาะก็สิมือแล้วขำแล้วมืออื่นมาต่อใหม่
โอ้
บรรยากาศยามแรงๆเนาะก็สิประมาณนี้แหละเพราะว่าบ้านเขาเจ้ามีแต่ต้นไม้หลายเนาะ ต้นหมอกต้นม่วงก็หลายอย่างคือบ้านเฮาบ่มีเนาะต้นหมอกม่วงนี่ ดินกับแบบเฮือนจีก็เลยบ่มีแบบนี่คือแบบพื้นที่มันกว้างค่ะนะ มะพร้าวนี่ก็อืมได้เรื่องอยู่
คนงาม ที่ได้
แล้วตอนนี้ก็สิเมื่อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
ยอดไล่ยอดแซ่มันสิบ่ดีเนาะ
บ่เกี่ยว อันนี้ก็สิเก็บมาแทกพี่นางนะบัดนี้นะตัดให้ตัวเองก็คือสิหนุ่งบ่หวัดบ่ไหวแล้ว หนุ่งจนตายก็ยัง <laughs> หนุ่งจนตึดตุ้ยก็ยังบ่เบิดบ่จัก สามสี่พื้นแหละ ยังบ่ได้ไปหาแต่สินมีแล้วมันตัดไว้ลงหนุ่งลงวัดเนาะไปแจมไปละ
เออแม่แล้วว่ะ
สิคักอยู่
คืนละสี่สิบพันหนึ่ง
เก็บอุปกรณ์กลับบ้านนะวันนี้ ได้สองพื้นสองพื้นแต่วานนี้พื้นก็ว่าง่ายๆกับวานนี้พื้นหนึ่งเมื่อนี้พื้นหนึ่งเมื่อวานนี้ก็มาต่อจากคลิปเมื่อวานนี้เลย เมื่อวานนี้ฝนตกบ่ได้ถ่าย คือไปอีกได้ ข้ากินต้มเป็ดเมื่อวานนี้ถ่ายก็ถ่ายบ่ได้เนาะเพราะว่ากล้องมันแบบแสงหน่อยแล้วมัน มันถ่ายบ่ได้เนาะ กินหยังเรากินต้มเป็ดตาเลือด สุดไพ่นี่นะ บ่ใส่ฟองเลยติอันนี้นะ
อืมประจำละใส่ให้
ผักว่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเขาสิเมื่ออะไรเอื้อยเขาก็เสียงเมื่ออะไรเนาะสิยังสิเมื่อ อำลาพระจากเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือเอื้อยเขาเนาะ ผู้สาวผู้สาวลูกหนึ่ง <laughs> กำลังเห็ดเวียกอยู่เนาะเออ เห็ดเวียกเห็ดงานเนาะทำมาหากินช่วยกันเนาะสันบอกไปแล้ว โอเคเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดมากระดิ่งนะไปแล้วเนาะสบายดี